สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายวันนี้ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจคอร์สเรียนเกี่ยวกับทองคำ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะ รวมถึงสินทรัพย์ทางเลือกกับอาจารย์พี่หมีครับทุกท่านใช้ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์ ตลาดในรอบบ่ายกันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ข่าวนอกตารางก่อนเลย ล่าสุดแล้วนะครับ อดีตธนาคารกลางของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้ออกมากล่าวไว้ว่า เดี๋ยวธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยมีแนวโน้มนะครับ ที่น่าจะเริ่มมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการชะลอการกระตุ้นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปครับ ตรงนี้ถามว่ามีผลกระทบอะไรกับในส่วนของตัวสกุลเงินเยนหรือยังคำตอบก็คือว่ายังไม่ได้มีมากมายนะครับอีกข่าวหนึ่งครับผม เอ็น ดี ซี อาร์ หรือว่าคณะปฏิรูปของประเทศจีนเนี่ยได้ออกมากล่าวไว้นะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยเราได้สามารถควบคุมราคา commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆภายในประเทศได้แล้วนะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลดีกับผู้ประกอบการต่างๆนะเพราะว่าก่อนหน้านี้หากว่าเราทราบกันนักทุนครับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆมันมีการปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมสังกะสีนะครับต่างๆตัว copper ด้วยเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยเมื่อข่าวรายงานมาแบบนี้นะครับสำนักข่าว Forex Life แจ้งมาว่าอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับตัวของออสเตรเลียเท่าไหร่นะครับถ้าหากว่าจีนสามารถ control ราคา commodity ไม่ให้มันมีการปรับตัวสูงขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเป็นลบอ่อนๆให้กับตัวของออสเตรเลียก็ได้ครับอย่างไรก็ตามนะครับนักทุนตัวของออสเตรเลียและก็นิวซีแลนด์เนี่ยยังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับเพราะว่าได้รับแรงหนุนจากการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างล่าสุดครับนิวซีแลนด์ดีมากเลยทุกท่านธนาคาร เอ เอ็น แซด ได้ออกมากล่าวไว้นะครับปรับคาดการณ์ใหม่เลยมองว่าธนาคารกลางของนิวซีแลนด์เนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอย่างไวที่สุดเลยก็คือ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าได้รับแรงหนุนมาจากตัวเลข จี ดี พี นะครับที่มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาในช่วงเช้านี้ครับทุกท่านและนี่ก็คือการสรุปสถานะตลาดประจำรอบบ่ายวันนี้นะครับต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆพอดีสำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับยังไม่ได้แจ้งแนวรับแนวต้านตัวทองคำตัวใหม่มานะครับแต่คาดว่าเดี๋ยวน่าจะมีให้นักทุนทราบนะครับไม่น่าจะเกินช่วงเย็นนี้เดี๋ยวผมจะรายงานอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ